อาสวะนี่แปลว่าความเคยชิน ที่เราเคยเข้าไปยึดมั่นถือมั่นอันก่อให้เกิดทุกข์ ภาษาพุทธว่าอาสวะ แปลว่าเครื่องดอง โกรธมาทีหนึ่งก็ดองไว้ในหัวใจรักมาทีหนึ่งก็ดองไว้ในหัวใจมันโกรธมันรักมันชังมันอะไรมันหลายแสนชาติเกิดมามันก็เลยดองหมักอะไรตรงนี้ ภาษาฝรั่งเขาใช้คำว่า canker บางทีใช้คำว่า yeast ด้วยซ้ำไป yeast บางพวกแปลว่า yeast yeast กันเนี่ยเขาไม่เห็นเหล่า อันนี้มันเห็นให้เกิดซาเป็นเหล่าบางทีใช้คำว่า canker บางทีก็ใช้อีกคำหนึ่งว่า drunk เนี่ยเห็นให้เมา เพราะนั้นสมาธิหนีไม่พ้นประการแรกคือความสุขเมื่อเราทำกายสังขารให้ระงับดูลมหายใจระงับลงไป ระงับลงไปความเจ็บปวดรวดร้าวก็หายไปพร้อมกัน ความเบาความเย็นความนุ่มนวลแห่งจิตใจเกิดขึ้น ความสุขเกิดขึ้นเอง ถ้าความสุขชนิดนี้เกิดขึ้น แล้วเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทรมานกับกิเลสตัณหาเราทุกข์เรายากบัดนี้มันคุ้มกันมันคุ้มกัน